สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูรถที่อีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาอีกรุ่นหนึ่งที่ยอดจำหน่ายค่อนข้างจะสูงมากเลย แล้วลูกค้าให้การตอบรับดีมากๆ เป็น Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด Z เกียร์ออโต้ เกรด Z เกียร์ออโต้ลักษณะเด่นของรุ่นนี้ ก็เรื่องล้อนะครับ ล้อแต่คันนี้เปลี่ยนล้อใหม่ เป็นล้อก้านใบพัด เดิมจะเป็นก้านตัว Y สีเงิน เปลี่ยนเป็นลูกค้าส่วนใหญ่แล้วก็ชอบแต่งก็เอาเปลี่ยนล้อ ล้อก็จะเป็นก้านใบพัด ดุมล้อสีแดง ข้อเบรกสีแดง ลูกค้านิยมมาก ๆ เลยตอนนี้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ก็เปลี่ยนแม็กแล้วก็ตกแต่งนะครับ พวกใส่สเกิร์ตบ้างอะไรบ้าง แล้วแต่ลูกค้าชอบ แต่แต่งสวยนะอีซูซุทุกรุ่นเลยแต่งสวยมาก ไฟหน้าตัวนี้จะได้ไฟหน้า bi-beam แอลอี ดี นะครับ มาพร้อมกับไฟ daylight สามารถปรับได้ถึง สี่ ระดับตามระดับน้ำหนักบรรทุกเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวกับไฟตัดหมอกด้านล่าง กระจังหน้าโฉม สองพันยี่สิบสาม จะเป็นแบบนี้เลย มีลาย Kevlar ด้วยภายในนะครับ เป็นเครื่อง พันเก้าร้อย ซีซี หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า เครื่องยนต์ สี่ สูบแถวเรียง สิบหก วาล์ว โอ camshaft ระบายความร้อนด้วยน้ำ เป็นเครื่อง common rail Direct Injection วี Turbo มาพร้อมกับอินเตอร์คูลเลอร์ขนาดใหญ่ช่วยระบายความร้อน ดูนะช่องอากาศเนี่ย อากาศจะถ่ายเทแล้วก็การเผาไหม้ดีมากๆเลยนะครับ ช่องอากาศอากาศจะ flow เข้าไปค่อนข้างจะดีมากๆ แล้วก็ช่วยเรื่องการเผาไหม้ให้ดีขึ้นนะครับ ตัวนี้น่าใช้มากๆ แล้วก็เสียงก็เงียบมากเลยนะครับ ใกล้เคียงรถเก๋งเลย ลูกค้าลองมาสัมผัสมาดูได้นะครับ แล้วก็โก่งล้อกลมกลืนกับตัวรถ รถมิติตัวรถใหญ่กว่าเดิมนะนะครับ ใหญ่กว่าพวกรุ่นตอนรุ่น Stealth อะไรพวกนั้น แต่ตัวนี้ออกมาก็กลมกลืนตัวรถแต่ว่า body ใหญ่กว่าเดิม ด้านข้างนะครับ มีโลโก้ Highlander อยู่ด้านข้าง ยกสูงนะ ตัวนี้ ส่วนที่ปัดน้ำฝนน้ำขึ้นที่ก้านปัดเลยนะครับ ลดการรบกวนทัศนวิสัยในการขับขี่ เวลาเราฝนตกหรือว่าต้องฉีดน้ำขึ้นที่กระจกนี่ จะไม่บังน้ำจะขึ้นที่ก้านปัดแล้วให้ความสะอาดด้วย แล้วก็เสียงจะเงียบด้วยครับ ตัวนี้ ส่วนเสาอากาศก็จะเป็นแบบมาตรฐานแบบนี้เลยนะครับ คันนี้เป็นสีขาวนะ รุ่นเกรด Z ตัวยกสูงอีซูซุเนี่ยมีให้เลือกสี่สี มีสีขาวมุก สีบรอนซ์เงิน สีดำ แล้วก็สีเทา ถ้าเป็นสีขาวมุกจะแพงกว่าสีอื่นอยู่ เจ็ดพัน นะครับ อันนี้เลย มีเส้นสายขึ้นมานะครับ ตัวนี้เลยมีสันขึ้นมาทำให้ body นะครับ ดูโฉบเฉี่ยว แล้วเสริมความแข็งแรงด้วย เพราะสันเนี่ยขึ้นมาเนี่ยทำให้ตัวรถแข็งแรงขึ้นนะครับ นี่ แล้วก็จะมีเส้นนี้ขึ้นมา สมัยก่อนก็เรียกเส้นซึรุงิก็คือเส้นดาบซามูไรนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นแบบนี้แล้วนะครับ ก็มือจับ ใส่เบ้ามือจับให้ด้วยนะครับ เวลาใส่แหวนใส่อะไรนี่ก็คือกันเป็นรอยได้นะครับ ใส่กันสาดใส่ฟิล์มให้เรียบร้อยเลย เอาเราชมกันรอบๆตัวรถก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยไปดูภายในกัน ส่วนกระบะ liner ก็มีให้นะนะครับ นี่ใส่ของ ดีแม็ก ด้วยนะครับ อ้าวด้านหลังนี่ล้อเปลี่ยนเป็นลายนี้เลย ด้านหลังจะเป็นดรัมเบรกนะครับ ดรัมเบรกเพราะว่ารถปิกอัพนะครับ ก็จะเป็นดรัมเบรกด้านหลัง เป็นดรัมด้านหน้าเป็นดิสเบรก คัสซีขนาดใหญ่ด้วยครับ นี่เลยขนาดใหญ่เลยข้างในนะ นะครับ แล้วก็ ตัวกันโคลนก็ออกแบบมานะครับ ปิดดีมากๆเลยนะครับกันโคลน แล้วก็โป่งล้อด้านหลังก็กลมกลืนกับตัวรถเหมือนกัน นะครับทำให้ดูรถดูโฉบเฉี่ยวขึ้น ส่วนไฟท้ายแบบ Duosonic แล้วก็มาพร้อมกับ โลโก้ตัว Z นะครับ เกรด Z ด้านหลังก็ มือจับนะครับ พร้อมกล้องสองลำแบบ built-in แบบนี้เลย นี่เลยแบบนี้กันชนท้าย ขึ้นลงสอง step นะครับ นี่เลย ส่วนกระบะ liner มีหูให้ด้วย สี่อันเลยนะครับ เวลาใส่ของใส่อะไรสามารถ มัดของมัดอะไรไม่ให้หล่นได้ ถังน้ำมันเจ็ดสิบหกลิตรเลยรองรับน้ำมัน บี ยี่สิบ แล้วก็ด้านท้ายนี้ก็มีไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะครับไล่ฝ้าด้านหลังเวลามีฝ้าจับเวลาฝนตกเวลาเราขับขี่มีฝ้าจับนะครับ แล้วก็ไฟเบรกดวงที่สาม ให้ความชัดเจนความปลอดภัย อ่าตัวนี้นะครับ เอาเรามาดูตอนสองเลยแล้วกัน นี่เลยแผงประตูตอนสองเดินด้ายสีขาวนะครับ แล้วก็ตกแต่งตัวเปิด ประตูก็จะมีเป็นสีเงินนะครับ ตกแต่งแบบนี้ลายแบบนี้นะครับ สวยหรูแล้วก็ ตรงแผงประตูที่เดินด้ายสีขาวด้วย นี้เลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวล็อกเด็กด้วย ป้องกันเด็กเปิดประตูเวลารถวิ่งเร็วๆนะ สามารถล็อกล็อกได้ เวลาจะจะเปิดประตูนี่ต้องให้คนขับลงมาเปิดให้นะครับ หรือไม่ลูกค้าบางคนออกรถไปแล้ว ไปสับสวิตช์ลงมา เปิดประตูภายในไม่ได้ต้องดูปุ่มนี้นะครับ อ่า ส่วนเบาะนี่เลย เป็นเบาะหนังนะครับ ด้านหลัง กว้างนะครับ คนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นี่ นะครับ พื้นที่เหนือศีรษะเหลือเกือบสองกำปั้นเลยนะ นั่งสบายนะครับ มีที่พนักพิงศีรษะ เบาะนี่เอนมากกว่าเดิม แล้วก็มุมเบาะนี่ขึ้นลงสะดวกกว่าเดิมกว่าเดิมนะเขาจะปาดเบาะให้ให้ มากขึ้น เวลาขึ้นลงสะดวกสบายขึ้นนะครับ มาพร้อมกับหูเกี่ยวนะ เนี่ย หูเกี่ยว นี่ใส่ของได้นะครับ แขวนของได้ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีแอร์ตอนสองด้วยนะครับ มีแอร์ตอนสองสามารถปิดเปิดได้ด้วย แล้วก็มีที่ชาร์จมือถือด้วยนะครับ เป็นแบบ fast charge ด้วยนะด้านหลังเนี่ย นี่ให้ความสะดวกสบาย ไปไหนมาไหนไม่ต้องไปเสียบด้านหน้าเสียบด้านหลังได้เลยนะครับ แล้วบนหลังคาหลังคาจะเป็นสีนี้แล้วก็มีที่ราวจับหลังคาด้วยหลังคามีแบบนี้นะครับ พร้อมกับลำโพง surround ให้ความเสียงให้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ข้างบนก็จะมีไฟไฟในเก๋งด้วย แต่จะเหลื่อมไปข้างหน้าหน่อยนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้ตอนสองนะกว้างนะ ตอนสองนะครับสี่ประตูของเรานั่งกว้างสบายแล้วเสาบีนี่มีที่ดึงตัวขึ้นด้วยนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบาย แล้วมีบันไดข้างขึ้น นี่เลยบันไดข้างนะครับ ด้านข้างด้านข้างจะเป็นสีเงินนะครับ แต่ตัวเหยียบนี่จะเป็นสีดำและมีเส้นเส้นขึ้นมากันลื่นด้วยนะครับ อ่า อันนี้มีสัญญาณการขโมยด้วยตัวนี้นะ เวลารถป้องกันนะครับ มีสัญญาณการขโมยให้ กระจกมองข้างตัวนี้นะครับ ขนาดใหญ่ออกแบบตามหลักแอโรไดนามิกเลย มาพร้อมกับไฟเลี้ยวแบบ built-in นี้นะครับ อ่า ตัวนี้ด้านนี้ด้านโดยสารนะครับ เดี๋ยวเราไปดูฝั่งคนขับกัน มีอะไรพิเศษ ตัวนี้จะมีระบบเบรก เอ บี เอส นะ เวลาเบรกกระทันหันแล้วล้อจะจับปล่อยจับปล่อยนะครับระบบเบรกจะไม่ให้รถเสียการทรงตัวนะครับ นี่เลยนะครับ มีปุ่มกดฝั่งคนขับนะครับ ตัวบิดนี่เลย จับทีเดียวเลยหมุนทีเดียวเลยนะครับ ไม่ต้องทำหลายตัว อันนี้ที่ปิดเปิดกระจกนะครับ ฝั่งคนขับอ่าที่พิเศษก็คือตัวนี้จะมี cruise control ด้วยล็อกความเร็วได้ด้วยนะครับ เวลาเราเมื่อยล้าขับขี่ทางไกลเนี่ยเราสามารถล็อกความเร็วได้ ตั้งความเร็วนะครับ ก็จะมีปุ่มนี้นะครับ รูปนาฬิกานี่ เวลาเรากดปุ่มนี้ไปนะครับ จะมีรูปนาฬิกาขึ้นที่หน้าจอนะครับ แล้วเราก็เซตอ่าบวกลบได้เซตความเร็ว พอเซตเนี่ยกด reset แอร์เซตเนี่ยปุ๊บจะเป็นจอสีเขียว ไอตัวนาฬิกาตัวนี้นะครับ จะเป็นสีเขียว ระบบทำงานแล้ว เมื่อไหร่ที่เราแตะเบรกนะครับ ระบบจะยกเลิกเราต้องอ่าตั้งใหม่นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายก็จะมีตัวปรับเสียงเครื่องเล่นนะครับ รับโทรศัพท์ได้นะครับพวงมาลัยนี่เดินด้ายสีขาวแบบนี้เลยนะครับ เดินด้ายสีขาวแล้วก็พวงมาลัยปรับได้สี่สี่ทิศทางนะครับ ตามสรีระของผู้ตามสรีระของผู้ขับขี่ ขึ้นลงแล้วก็เข้าออกได้สี่ทิศทางเลยนะครับ สะดวกสบายคนตัวเล็กขับได้นะขับง่ายนะครับ ส่วนเบรกมือนะครับ จับไปทับมือด้วยทางกลางนี่มีใส่ของได้ด้วยนะ นี่ใส่ลึกเลยนะครับ แล้วก็มีใส่ของด้านนี้ได้ด้วยนะครับ กล่องใส่ของแล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้มีหก speed เลยนะครับ สามารถ change เป็นเกียร์ธรรมดาได้ด้วย อืม สุดหรูเลยนะ หัวเกียร์จับกระชับมือนะครับ มีปุ่มนะครับ ลงทางลาดชันด้วยนะครับ แล้วก็จอขนาด เจ็ด นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้ด้วย ไม่ต้องใช้สายนะ เชื่อมต่อได้เลยนะครับ สะดวกสบาย แล้วก็มีปุ่มแอร์เป็นแบบมาตรฐาน แล้วมีปุ่มน้ำยาแอร์นะครับ มีไล่ฝ้าด้านหลังได้นะครับ ตัวนี้ หลายอย่างเลยนะครับ แล้วก็คอนโซลหน้าหรูด้วยนะครับ กูนุ่ม นี่เลยกูนุ่มเลยนะครับ แล้วเดินด้ายสีขาวด้วยนะครับ ออกสีน้ำตาลออกน้ำตาลขาวขาวขุ่นๆหน่อยอย่างนี้นะครับ นี่เลย แล้วส่วนเสา บี เอ ก็จะมีที่ดึงตัวขึ้นด้วยเนาะขึ้นลงสะดวกสบายนะครับฝั่งคนขับ นี่เลยแบบนี้ แล้วเบาะนั่งเรานี่นั่งกระชับนะครับ แล้วก็เป็นเบาะคูลแม็กด้วย ไม่ดูดซับความร้อนนะครับ ที่พนักพิงสังศีรษะก็ นั่งแล้วพอดีเลยกับสรีระนะครับ นี่เลยภายในเป็นแบบนี้นะ ภายในกว้างนะภายหน้าภายหน้าเราด้านหน้าเนี่ย แล้วก็มีที่ใส่แว่นตานะครับ มีที่แต่งหน้าแต่งกระจกสองหน้าได้ด้วยนะครับ ตัวนี้ ตอนนี้มีโปรพิเศษนะ ถ้าลูกค้าสนใจไงทักเข้ามา สอบถามใน YouTube ได้เลย นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นรุ่นยอดนิยมอีกรุ่นหนึ่งที่ลูกค้าให้การตอบรับค่อนข้างดีมากๆของ Isuzu เป็นรถครอบครัวแล้วก็โดยสารได้ใส่ของได้บรรทุกได้เนาะ ครับยังไงก็สอบถามมาใน YouTube ได้นะ เรา ให้คำให้คำแนะนำได้นะครับ และความแตกต่างของแต่ละรุ่นนี่สามารถบอกได้นะครับสำหรับวันนี้ผมสมหมายสู่นะครับ เอารถรุ่น CAB โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า Ddi เกรด Z เกียร์ออโต้คันนี้มาให้ดู เป็นข้อมูล หากข้อมูลอะไรไม่ครบถ้วนนะครับยังไงก็ต้องขออภัยนะครับ ก็มีอะไรก็สอบถามเข้ามาเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ผมสมหมายนะครับจากอีซูซุกรุงเทพเซลล์สาขาศรีนครินทร์นะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ดูใน YouTube วันต่อๆไปเราจะเอารถรุ่นต่างๆ มาให้ดูเรื่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ